อ้อนะคือครูผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิตเมตตาสูง
เจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์บ่
หนังเปิดด้วยโลกของคณะหมอลำในภาคอีสาน ที่สมัยนี้กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง เด็กหนุ่มสาวเข้ามาจับวงหมอลำ ด้วยหวังชื่อเสียง เงินทอง และชีวิตที่ดีขึ้น ผ่านการทำพิธีคายอ้อเพื่อบูชาครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว ถือเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่มีขนบธรรมเนียมสูง และต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด แต่แล้วในระหว่างพิธีเกิดเรื่องร้ายแรงเมื่อชัย อ๊อฟสุรพล เสียชีวิตอย่างลึกลับในน่าสยดสยอง ชาวคณะเชื่อว่าเป็นผลของการผิดคายอ้อ ลบหลู่หรือไม่ทำตามข้อห้ามของพิธีกรรม เคน เน็กนฤพล เริ่มสงสัยว่าการตายของชัยอาจมีเบื้องหลังหรือเงำงำ จึงร่วมมือกับคำแพง ผู้ที่มีความสามารถสื่อสารกับวิญญาณแม่ครูเพื่อค้นหาความจริง แต่ท่าทีเชื่อฟังนั้นกลับเปลี่ยนไป เมื่อเดี่ยว การทศสน และแหวว ออมแอมละไมแสงทอง กลับลบหลู่ความศรัทธาอย่างรุนแรง ยิ่งทำให้เหตุการณ์แปลกประหลาดยิ่งซ้ำ และการเตือนยังไม่พอ ผู้จัดการวัด ตูมตามยุทธนา เริ่มเห็นผีในวงหมอลำ ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความหลอนและความหวาดระแวงเพิ่มขึ้น เคและคำแพงจึงจับมือกันเพื่อไขความจริงเบื้องหลังความเชื่อ และค้นหาคำตอบว่าอาถรรพ์คายอ้อมีจริงหรือไม่ แม้จะมีปมลึกลับและบรรยากาศหลอนตลอดเรื่อง แต่ภาพยนตร์ยังแฝงสาระลึกซึ้งเกี่ยวกับความเชื่อประเพณีท้องถิ่นของภาคอีสาน และราคาของการลบหลู่ความศรัทธา รวมถึงกรรมนั้นต้องมีผลตอบแทน บน Critic Film Thailand ให้คะแนนรวมอยู่ที่ 7.2 คะแนนจาก 10 คะแนน แสดงว่าได้รับการตอบรับในระดับที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตาม filmthai.com วิเคราะห์ในแง่การเล่าเรื่อง ว่าแม้จะมีวัตถุดิบดี แต่การเล่าเรื่องกลับยังไม่ลงตัวเท่าที่ควร สรุปแล้วหนังเรื่องนี้จึงคือการผสมผสานสยองขวัญ บวกความเชื่อ บวกวัฒนธรรมหมอลำที่ท้าทายว่าคนเราควรให้ความเคารพต่อพิธีกรรมหรือไม่ และหากเราเพิกเฉย ก็อาจต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่เราไม่อาจละเลยได้
มึงยอมรับซะว่ามึงกับกูผิดคายอ้อ
นอนศาลาหลับตาแม่สิกล่อม